ในลักษณะของทุเรียนใบไหม้ นะครับ ในลักษณะของทุเรียนใบไหม้ที่เราเห็นในภาพตามขณะนี้ และผมก็จะพูดต่อไป ก็คือ ให้สังเกตนะเป็นจุดสังเกตว่า มันมีอะไรเกิดขึ้น ในจุดจุดหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้จากการบรรยายทางวิชาการของผู้รู้ท่านบอกว่าระหว่างกิ่งที่เป็นกิ่งกระโดง นะครับระหว่างกิ่งกระโดงกับกิ่งข้างนั้น ลักษณะที่แตกต่างสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ กิ่งกระโดงนั้น จะมีระบบรากที่สมบูรณ์จำนวนรากที่มากกว่า แต่จำนวนกิ่งข้างนั้น รากมีน้อย นะครับ จึงเป็นเหตุให้ผมได้ศึกษาได้เรียนรู้และก็นำมาพูดคุยกับท่านผู้ชมในวันนี้นั่นก็คือมันเกี่ยวข้องและเกี่ยวโยงกันกับ การเกิดทุเรียนใบไหม้ ผมสังเกตว่ามันเกิดขึ้นกับทุเรียนที่เป็นกิ่งข้าง นะครับในกิ่งข้างนี้ก็ตามภาพก็เหมือนกับที่ผมกำลังพูดถึงขณะนี้นะครับมักจะเกิดกับกิ่งข้างเสมอ สำหรับทุเรียนที่ยังเล็กอยู่ เหตุผลที่ผมมุ่งประเด็นไปก็คือ 1 มีจำนวนรากน้อย 2 รากไม่แข็งแรง สำหรับกับอีกประการหนึ่งก็คือมันโดนตัดรากนะครับโดนตัดรากขดก่อนที่เราจะนำไปปลูก จึงทำให้ปริมาณรากของมันไม่เพียงพอ เมื่อเป็นเช่นนี้ จึงเป็นปัญหาทำให้การดูดน้ำและการคายน้ำไม่สมดุลกันเมื่อไม่สมดุลกันพอกระทบร้อนกระทบหนาว การดูดน้ำก็มีปัญหาอุณหภูมิที่ใบสูงจึงทำให้เกิด ใบไหม้ดังกล่าวอย่างที่ท่านเห็นและท่านรับทราบและเรียนรู้ในคลิปที่ผ่านมานะครับแต่วันนี้เรามาดูว่าเกิดอะไรขึ้น ในการแก้ไขนะครับผมก็ได้บอกวิธีการแก้ไขไปแล้วนะครับ ทั้งส่วนที่เป็นส่วนพ่น ฉีดอาหารทางใบ และก็ส่วนที่ให้ทางราก แล้วก็ให้น้ำหมักอะไรประเภทนี้ที่กระตุ้นให้เกิดการงอกราก ขยายรากเพิ่มจำนวนรากและทำให้รากแข็งแรง นะครับทีนี้เราก็ใช้ นะครับ ถ้าท่านยังสงสัยหรืองงๆอยู่ไปเปิดดู ทุเรียนใบไหม้ EP 6 นะครับสาเหตุและการแก้ไข อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็จะพูดถึง ส่วนที่เราจะป้องกันและรักษา นะครับในส่วนที่ผ่านมานั้นเราพูดถึงการรักษา ครับแต่วันนี้เราจะพูดถึงการป้องกันนั่นก็คือ ผมได้ใช้ สูตรปุ๋ย ฮอร์โมน และก็น้ำหมัก นะครับ ที่เกี่ยวข้องใน EP 6 นั้นนำมาใช้ก็คือ 1 ในต้นปกติเราก็ใช้ป้องกัน ในต้นที่ ใบเริ่มร่วงใบไหม้เราก็ใช้ในการรักษา นะครับวันนี้เรามาดู ผลจากการที่เราใช้ ปุ๋ยฮอร์โมนและน้ำหมัก นะครับที่เราใช้ในการป้องกัน มันเกิดผลอย่างไร นะครับ ต้นนี้เป็นต้นทุเรียน กิ่งข้างเช่นเดียวกัน นะครับก็คือผมเพิ่งแกะ เอาไม้ที่ทาบ กิ่งนะครับดามกิ่งนี้ออก นะครับแล้วก็มีเชือกฟาง กองอยู่ด้านข้างนะครับ หรือเราก็จะมองเห็น ตรงรอยเชือกฟางขาวๆนี้ นะครับตรงรอยเชือกฟางขาวๆนี้ บ่งบอกร่องรอยว่า ต้นที่เราเห็นนี้เป็นต้นกิ่งข้าง นะครับ วันนี้ให้ดูอะไรครับ วันนี้ให้ดูว่า กิ่งข้างตรงนี้มันเริ่มบิดแล้ว นะครับกิ่งข้างที่ท่านเห็นนี้มันเริ่มบิดแล้วพอบิดแล้วมันบอกอะไรแก่เรา ท่านผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่า โดยปกติแล้วกิ่งข้าง เมื่อมีรากสมบูรณ์ มันจะบิดตัว เมื่อกิ่งข้างมีรากสมบูรณ์รากไม่ปริมาณเพียงพอ มันก็จะเริ่มบิดกิ่งเข้าหาแสง คล้ายกับกิ่งกระโดง กระจายกิ่งรอบทิศทาง ตรงนี้ก็หมายความว่าหลังจากที่เราใช้ปุ๋ย ฮอร์โมน นะครับแล้วก็น้ำหมักตามที่ผมบอก เรียบร้อยแล้ว นำมาใช้ในต้นปกติ ทำให้รากทุเรียนนั้นแข็งแรงสมบูรณ์เพิ่มจำนวนรากมาก นะครับและก็เพิ่มจำนวนรากใหม่เพิ่มมากขึ้นจึงทำให้ต้นปกติที่ได้รับ ปุ๋ยฮอร์โมน นะครับและน้ำหมักดังกล่าว มีระบบรากสมบูรณ์ มันจึงบิดตัว รอบทิศทางนะครับ จึงทำให้ลำต้นมีลักษณะคล้ายกับกิ่งกระโดง ทำให้ต้นแข็งแรงสมบูรณ์อย่างรวดเร็วและมันก็จะไม่มีโอกาสที่จะกลับไปเป็น ทุเรียนใบไหม้อีกแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นสัญญาณบ่งชี้อย่างหนึ่งว่าทุเรียนหายจากอาการใบไหม้หรือจะไม่เป็นอาการใบไหม้ก็ต่อเมื่อมันมีระบบรากแข็งแรงโดยดูได้จากไหนโดยดูได้จาก กิ่งของมัน นะครับถ้ามันเปลี่ยนจากกิ่งข้างกลายเป็นกิ่งกระโดงมีกิ่งออกรอบทิศหรือบิดกิ่งให้มีลักษณะรอบทิศจากด้านล่างขึ้นไปถึงด้านบน ต้นของท่านก็จะหายจากอาการ ใบไหม้ นะครับ อยากรู้ว่ามันหายได้อย่างไร หายในระยะเวลารวดเร็วไม่ถึงเดือน ท่านไปเปิดดู EP 6 ทุเรียนใบไหม้ ตอนวิธีแก้ไข นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชม นะครับลองติดตามดูนะครับลองไปดูนะครับ